สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มกับผมจะมานำเสนอ ระบบสแกนหน้าเพื่อเปิดประตูจาก เอ ไอ T Gen นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนครับ หนึ่งนะครับ มีบอร์ด Arduino นะครับหนึ่งบอร์ด สองครับ เป็น Servo Motor Motor สามเป็นจอ แอล ซี ดี แล้วก็มีสายไฟครับ สายไฟจำประมาณ อ่า พอๆกับที่ต้องใช้อะครับ แล้วก็มีกล้อง ดิจิตอลหนึ่งตัวครับเพื่อสแกนใบหน้าครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหลอดผมใช้เพื่อให้เห็นได้ชัดว่ามันเปิดหรือปิดครับ โอเคครับ ต่อไปครับเราไปดูโปรแกรมกันครับ โปรแกรมนะครับ เราจะเริ่มจากการที่เราจับกล้องเข้ามา พอพอกล้องได้รับข้อมูลจะส่งเข้ามาในฐานข้อมูลของพวกเรานะครับ ฐานข้อมูลของพวกเราก็จะมี gen ใบหน้าของคนในกลุ่มไว้ก่อน ในขั้นตอนที่ง่ายที่สุด
มีใครมั่ง
มีคนชื่อเฮฮาครับ มีเอเทน มีอัน มีฟิล มีไนท์ แล้วก็มีอันโนครับ อันโนก็คือ เอ่อ ไม่รู้จัก หรือว่าเป็นว่างเปล่านั่นเองครับ แล้วก็เมื่อเมื่อกล้องนั้นได้รับข้อมูลแล้วจะส่งไปที่อ่าเป็นข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลจะเป็นในตัวของจอครับ เมื่อกล้องได้รับข้อมูลเช่น อ่ารับอันโนเข้ามาครับ รับอันโนเข้ามาครับ อันโนก็จะส่งมาดูครับว่า เออ if เป็นอะไร ถ้าเป็น unknown ใช่ไหมครับ จะเป็นอะไรก็จะเป็น try again ครับ ก็จะส่งเข้ามาตรงนี้ จะเป็น try again ในจอก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ในจอก็จะขึ้นเป็น try again ครับ ต่อไปนะครับ ข้างล่างครับ ข้างล่างจะเป็นในส่วนของ servo motor ครับ เอ่อ เมื่อรับข้อมูลเป็น unknown เข้ามาปุ๊บ ส่งเข้ามาดูใน if else ครับ พอเห็นเป็นค่า unknown อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นศูนย์องศา แล้วก็จะปิดกั้นไว้ครับ จะกั้นไว้แบบนี้ จะกั้นไว้ประมาณนี้ ครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะลองสแกนหน้ากันดูครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทดลองครับ เมื่อสแกนหน้าคน เอ่อ จะเปิดขึ้นครับ โอเค เริ่มดูที่ตรงนี้กันก่อนครับ ตรงนี้ครับ จะเป็น servo motor ครับ คือตอนนี้กำลังจะปิดอยู่ครับ เดี๋ยวพอเราเปิดตรงนี้ปุ๊บ จาก unknown จาก unknown อย่าเพิ่งปิดกันปิดกัน จาก unknown ตรงนี้รับค่าเป็น unknown ทั้งหมด เดี๋ยวผมเปิดโค้ดให้ดูไหมครับ รับค่าเป็น unknown ทั้งหมด ตรงนี้ unknown ในจอครับ ขึ้นเป็น try again ครับ ตรงนี้ครับ เป็นศูนย์องศา ก็คือศูนย์องศา เหมือนที่ ในตัวตรงนี้บอกศูนย์องศา เมื่อเราเปิดตรงนี้ปุ๊บ เปิดเลย เห็นหน้าคนเป็นอันนะครับ เป็นอัน
หน้าจอขึ้นว่า
หน้าจอขึ้นว่าอันนะครับ ในใน if else นะครับ อันจะเป็น welcome แล้วตรงนี้ก็จะเป็น welcome อันนะครับ ในจอครับ นี่คือในจอนะครับ อ่า จอกลายเป็น welcome อันนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงจอครับ ตรงตรงมอเตอร์ครับ มอเตอร์ขึ้นว่าอัน พอดูครับ ค่า if else อัน หมุนเปิด เก้าสิบ องศาครับนี่ครับ มันเปิดขึ้น เท่ากับประตูได้เปิดขึ้นแล้วครับ โอเคครับเอ่อสำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ